สวัสดีครับมาพบกับช่องวิเต้นะครับ PT.B13 เหมือนเดิมนะครับอันนี้วิเต้ก็มาเล่นเกมเขาบอกว่า ห้ามโทร ตอนเที่ยงคืน <laughs> คือมันเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้อ่ะเต้ก็ไม่รู้เนาะเขาบอกว่าห้ามโทรตอนเที่ยงคืนแล้วมันทำไมนะเข้ามาหน้าตาเกมมันเป็นแบบเนี้ย แล้วมันจะเล่นยังไงอ่ะน้องๆกดตรงไหนก็ให้เติม Robux เนี่ยนะมันมีคำว่าฟรีเนาะเดี๋ยวได้ลงเข้าไอตัวที่ฟรีก่อนนะครับน้องๆโอ้ยอันนี้ต้องเข้ากลุ่มเขานะ ผู้ติดต่ออันนี้มันเหมือนเครื่องโทรศัพท์เนาะประมาณนี้ใช่ไหมเหมือนของเขาจำลองมาเป็นโทรศัพท์ใช่ไหมโอ้อันนี้ต้องเติม Robux นะครับ ก็มีเบอร์โทรศัพท์โทรด้วยนะ ก็เดี๋ยวต้องดูนะว่ามันเล่นยังไงเนี่ยเห็นว่าเขาบอกห้ามโทรตอนเที่ยงคืนแต่ก็เลยงงอยู่นะ เติมเงินนะครับ มีแต่เติม Robux ทั้งนั้นเลยนะครับ ฟรีกดฟรีไปก่อนอันนี้ โทรละ แค่เนี้ยนะ คืออะไร โดดไปโดดมาแล้วก็ถึงจบอ๋อนี่เหรอคือแบบจะทำให้ตกใจเหรอถึงบอกห้ามโทรตอนเที่ยงคืนเหรอหรือว่ายังไง เต้ก็ไม่เข้าใจนะใครน้องๆใครเคยเล่นอะไรเงี้ยคือชื่อ map เขาว่าเขียนเลยครับว่าห้ามโทร ตอนเที่ยงคืน <laughs> เนี่ยชื่อ map ดูอีตัวนี้ตัวสีชมพูอ๋อแค่เนี้ยนะ อ๋อแล้วมันจะตกใจตอนที่มันแห่ใส่เราใช่ไหม คือเดี๋ยวก่อนมันไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคือมันเล่นแค่นี้ใช่ไหม ก็คือเลือกตัวแล้วก็ตกใจ อะไรอย่างนี้เหรอ อันนี้ก็ฟรีนะแต่ต้องเข้ากลุ่ม นางเงือก อันนี้ต้องแห่ไหมไอตัวนี้มันจะแห่ไหม แห่ <laughs> คืออะไรล่ะเกมคือเกมรูปแบบเขาคืออย่างนี้เหรอ ได้บุญฟรีทีนึงนะครับมันได้ดูซิได้ตัวไหนนะ ฮะแล้วไอ้เรตติ้งอ่ะคือเยอะมากเลยนะเอาจริงๆแล้วอ่ะเต้ก็เลยเข้ามาดูไงว่ามันเป็นยังไงเพราะว่ามันเรตติ้งมันเยอะครับน้องๆเรตติ้งคนที่เข้ามาเล่นนะคือน้องๆชอบเกมแนวนี้กันเหรอครับ หรือว่ายังไงอ่ะคือพี่เต้ไม่รู้หรือพี่เต้เข้าอะไรผิดปะ หรือพี่เต้ต้องเข้าไปอันเนี้ยพอกด โทรหาไอ้ตัวพวกเนี้ยมันแค่เนี้ยวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็มาแห่ใส่เรา แล้วก็ แค่เนี้ย เนี่ย แล้วมันยังไงก็คือจบแล้วเหรอ อ้าว อะไรล่ะเนี่ย งงไปหมด เต้กดมั่วเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โทรไปเลย อ่ะ เจอคนแคะครับน้องๆเจอคนแคะ เฮ้ มันจะแห่เมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ <laughs> แค่นี้นะ เอาจริงๆแล้วอะ เต้ก็ไม่รู้อะเขาเล่นกันแบบนี้ใช่ไหมอะ หรือเต้ต้องกดตรงไหนให้มันเข้าไปในเกมอะหรืออันนี้มันเข้าเกมยังไม่รู้อะ งงไม่เข้าใจเต้พยายามงงอยู่นะเนี่ย คือยังไงอะคือน้องๆคนไหนที่เคยเล่นอันเนี้ยมาบอกเต้หน่อยคือมันมีเล่นแค่นี้ใช่ไหมมันไม่ได้เข้าไปในด่านหรือไม่เข้าอะไรใช่ไหมก็คือโทรหาไอ้พวกนี้แล้วก็ให้มันมาแห่ใส่เราแค่นี้ใช่ไหม โอ้แต่เรตติ้งเยอะมากเลยนะน้องๆอันนี้อีกตัวเหลืองเนี่ย แต่มันต้องแห่ใส่เราใช่ไหม ดุกดิกดุกดิกแห่เลยถึง เอาจริงถ้ากลางคืนก็แอบหลอนเหมือนกันครับก็แอบตกใจนิดนึงนะถ้ามันตอนมันแห่นะแต่ลูกเล่นเกมมันมีแค่นี้ใช่ไหมอ่ะมันไม่มีอะไรไปไหนแล้วใช่ไหม ถ้ามันมีแค่นี้โอเคครับงั้นเต้ก็ฝากติดตามด้วยนะ ก็มาใครเคยเล่นเกมนี้ก็มาบอกบ้างนะ คือก็ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ทุกคนครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะโอเคครับคลิปนี้เต้ก็ไปแค่นี้แหละไม่รู้จะเล่นยังไงเนอะก็แค่นี้แหละโอเคไปแล้วบ๊ายบายครับน้องๆแล้วเจอกันครับ